คุณหนิงไปจับได้ว่าสามีเนี่ยมีเมียน้อยสามีเธอโดนจัดฉากโดยเมียผมเองให้ผมมีเมียน้อยแต่ไอ้คนที่มีชู้ก็คือครูหนิงนั่นแหละทั้งสองท่านนี่ตอนนี้เนี่ยทะเบียนสมรสยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
ทำไมตอนนั้นมันมีปัญหากันแล้วนะ
ไปฟ้องหย่าเขาศาลท่านก็ยกคำร้องเขาก็บอกว่ายังอยากอยู่กับสามีอยู่อยากจะให้สามีมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณ
แล้วใจพี่คิดว่าภรรยายังรักเราอยู่ไหมตามที่เขาพูด
ไม่ครับ
ไม่นะ
ครับ
ทำไมพี่ตอบเร็วขนาดนั้น
เอาจริงๆครับ
คือเขาสารภาพก่อนนะคะว่าเขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิง
พี่มีความสัมพันธ์กับเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่จะให้หนูทำยังไง พี่บอกมา
แล้วหนูต้องการยังไงอะถ้าพี่มีคนอื่นแล้วก็มีหนูด้วยหนูจะยอมเหรอหนูยอมรับได้ไหมคะ
หนูยอมรับไม่ได้ค่ะ
เสียงเมื่อสักครู่เป็นเสียงพี่ไหม
เสียงผมครับเรามีปัญหากันเราทะเลาะกันเขาบอกว่าจะหย่ากับผมตอนนั้นน่ะเราก็เริ่มจะเตรียมกับที่บ้านแล้วเพราะผมก็อยากจะหย่าเหมือนกันตกลงกับน้าว่าเอ้ยขออนุญาตใช้
ใช้ชื่อ
แล้วก็เรามีอะไรกันไปลองใจกันโดยคุยกันในครอบครัว
สร้างสตอรี่
ครับ
ไม่อะเขาบอกว่าไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วนะเขาไม่รับสักข้อตกลงของหนูพี่จะเลิกยุ่งกับเขา
คราวหน้าพี่อย่าพูดโกหกและพูดแกล้งกันแบบนี้อีกนะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรพูดแกล้งกันแบบนี้เหมือนไปโยนบาปให้เขาคราวหน้าพี่อย่าพูดแบบนี้อีกนะคะแสดงว่าตอนนั้นคุณยอมรับว่าเขาจัดฉากจริง
ไม่ค่ะประชดค่ะ
อ้าว อันนี้พิมพ์นี้ประชดอีกเหรอ
ค่ะเพื่อวันที่28หนูจะไป
สอนแผน
ใช่ค่ะหนูจะไปจับผิดเขาค่ะ
คุณสอนแผน
จับผิดหรือจัดฉาก
สร้างฉากอะไรอะ
ไปทำอะไรในบ้านผมก็ไม่ทราบ
แล้วมันจะจัดฉากยังไงอะ
ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยครับตอนนั้นก็คือเขาก็ถือมีดแล้วแม่กับพี่สาวผมก็ออกไปจากนอกบ้านแล้ว
เอารูปไปติดทำไมอะ
ติดประกาศไว้ว่านี่ห้องของฉันกับผัวฉัน
เสร็จเสื้อผ้าคุณเอาเข้าไปไว้ทำไม
ไม่มันแขวนอยู่แล้วค่ะ
ฮะ
ไม่มี
ไม่คุณกำลังจะบอกว่าเสื้อผ้านี่ไม่ใช่ของคุณ
ไม่มีแล้ว
มันเนี่ยตรงนี้ค่ะ
เนี่ย
นี่มันเสื้อของใคร
เสื้อของคุณน้ำที่มาจ้างซัก
มาจ้างใครซัก
จ้างพี่สาวเหรอครับ
คุณน้ำไม่ใช่เมียน้อยพี่
ใช่ครับ
เป็นยังไงไปฟ้องอ่ะ
ชนะแล้วค่ะ
ชนะแล้วด้วย
ค่ะ
ตอนนี้เราฟ้องหย่าทางคุณน้ำพุไปทีนี้โดน
เรียกเงินเท่าไหร่ฮะฟ้องหย่าเรียกเงินเท่าไหร่
น่าจะ1 ล้านครับ
เรียก1 ล้านบาท
ใช่ครับ
ส่วนทางฝั่งนี้สู้เหมือนกัน
ครับ
สู้ยังไงพี่จะสู้แบบมุมไหนคือทางนี้ก็ยังอยากจะหย่าอยู่เหมือนกันใช่ไหม คือหย่าได้แต่ไม่จ่ายตังค์เอาง่ายๆ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ทางนี้ต้องสู้หย่าได้แต่ไม่จ่ายตังค์พี่ไปกล่าวหาว่าเขามีชู้เนี่ยมันด้วยเรื่องอะไรในเมื่อทางนี้เขาฟ้องพี่จนกระทั่งเขาชนะไปแล้วในศาลชั้นต้นและพี่ไปกล่าวหาว่าเขามีชู้ได้อย่างไรอ่ะ
เขามีความสัมพันธ์กับเพื่อนผม
ชื่อหมวดตุ้ย
เพื่อนก็พิมพ์ไลน์มาถามแล้วผมก็เข้าไปเช็คใน Facebook ต่างๆนานาว่าเขามีการกดไลค์
มีอีกไหมหลักฐาน
ถ่ายรูปในบ้านผมไปเฝ้าดูวันที่27
เดือน
เดือนมกราพอดีผมได้รับข้อความจากลูกบอกว่ามันมาแล้วผมก็ดิ่งไปเลยไปเห็นรถสีขาวจอดอยู่ในบ้าน
รถคันนี้นี่รถคุณไหม
ใช่ค่ะ
ไปจอดอยู่ในบ้านใคร
บ้านตุ้ย
ไปจอดอยู่ข้างใน
แล้วก็เอาผ้าคลุมอย่างดีเลยแต่ว่ารถข้างนอกไม่มีผ้าคลุม
คิดว่าเจตนาที่เอาผ้ามาคลุมเพราะอะไร
อำพราง บริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะเขาจะทำแบบนี้ครับ
จะปิดทำไม
ครับแล้วผมก็เอารถไปจอดผมก็เดินมาก็ได้ยินเสียงดู Netflix ดูซีรีส์กัน
คุณเข้าไปฟังเหรอ
นั่งแอบฟังอยู่แล้วผมโทรหาทนายครับ
ก็เลยบอกว่าพี่ใจเย็นนะพี่ไม่ต้องเข้าไป รอแบบทำตามกระบวนการของกฎหมายดีกว่าค่ะก็เลยบอกพี่เขาไว้อย่างนั้นค่ะพี่เขาก็รอค่ะ
รอ
รอเพื่อที่เผื่อครูหนิงจะออกมาจากบ้าน
ออกไหม
ไม่ออกครับ
ไม่ออกเลย
ครับผมก็ตัดสินใจว่าให้พี่สาวมาดีกว่า
ด้วยวันนั้นนะคะก็มีหลายคนที่ดูอยู่ในเหตุการณ์
ทำไมไม่ถ่ายรูปสักคนอยากถามเหมือนกันว่าทำไมไม่ถ่ายรูป
ก็ถ่าย
ชัดเจนทำไมไม่ถ่ายรูปเห็นใบหน้า
พวกคุณไม่ออกมาจากบ้านไงคะ
คุณเจี๊ยบสวัสดีครับเขาออกจากบ้านหลังนั้นมากี่โมง
วันไหนคะวันที่28
ออกจากบ้าน28เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่จะบอกเขาค้างคืนที่บ้านหลังนั้นเหรอ
ก็พี่เฝ้าตลอดพี่ไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่รถคุณหนิงเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่นะออกมาแล้วพี่คิดว่าเขาไปทำอะไรในบ้านหลังนั้น
พี่คิดว่าเขาคงมีอะไรกันนะคะ
พี่เห็นไหมครับพี่เห็นไหม
แต่ก็ไม่เห็นค่ะใช่มันก็สองคิดได้สองแง่สองง่ามนะพี่
คุณอยู่ในบ้านหลังนั้นไหม
หนูฝากจอดรถค่ะพอจอดรถเสร็จแล้วหนูได้เข้าไปในบ้านนั้นกับพี่น้ำอ้อย
วันนั้นพี่ไปไหม
ไปค่ะ
ไป26ใช่ไหม
ไป26ก็ไปถึงประมาณ6 โมงแล้วก็เข้าห้องน้ำเข้าไปในบ้านนั่นแหละเข้าไปห้องน้ำเขาก็หาน้ำหาข้าวให้กิน เสร็จแล้วก็ประมาณสักทุ่มกว่าๆหมวดตุ้ยก็ไปส่งที่โลตัสหัวทะเล
27คุณอยู่ที่ไหน27อยู่ที่ไหน
ตำรวจ
อยู่ที่ไหน27อยู่ที่ไหน
ตำรวจค่ะ
อยู่ทั้งวันวันที่27อยู่ทั้งวันนะ
ตามสืบสามีค่ะ
ทำไมยังไปตามอยู่
หนูอยากจะดูความเป็นไปของเขาค่ะ
จะฟ้องรอบสอง
ใช่ค่ะ
ครูหนิงเนี่ยไปค้างอยู่ที่บ้านพี่หรือเปล่า
ไม่ครับคุณหนิงมาตั้งแต่วันที่26แล้วพี่หนุ่ม
สนิทกันถึงขั้นเอารถไปจอดที่บ้านพี่เลยเหรอ
เราเป็นเพื่อนสนิทกันไงครับ
หมู่บ้านของหมวดตุ้ยอะค่ะทำไมถึงแจ้งทางยามหรือรปภ.ในหมู่บ้านว่าถ้ารถหมายเลขทะเบียนที่ครูหนิงขับเข้ามาในหมู่บ้านไม่ต้องจด ทำไมถึงแจ้งแบบนั้นล่ะคะ
อ๋อเป็นสิทธิ์ของเจ้าของบ้านครับสามารถจะทำยังไงก็ได้
ไอ้พยานหลักฐานแค่นี้ที่คุณมีเท่าที่เปิดในรายการเนี่ยผมอยากรู้ว่ามีอีกไหมถ้ามีอีกเนี่ยจะได้ชนะไหมพอไม่ชนะปั๊บเนี่ยคุณหญิงต้องมานั่งตอบนั่งตอบนั่งตอบซึ่งทางเนี้ยชนะมาทั้งหมดแล้ว4คดีซึ่งมีมาอีกมีมาอีกก็ต้องมาแก้ เขาเสียหายเสียเวลาเสียเงินทองและก็เสียเวลาที่ต้องไปทำสวยอีกการจะฟ้องกันเนี่ยกล่าวอ้างได้พูดได้ทำได้ฟ้องได้แต่เขาเสียหายเนี่ยรับผิดชอบยังไงถ้าอยากคุยกันแมนแมนพี่ผิดจริงหรือพี่ไม่ผิดหรือไงน้องมีเหตุผลไหมพี่แค่นี้จ่ายจบไหมเราได้จบกันทั้งหมดไม่ใช่เป็นคดีแบบนี้ มันเหนื่อยทั้งคู่
เอาแบบภาษาชาวบ้านนะหย่ากับกูใช่ไหมหย่าได้จ่ายเงินกูด้วยทางนี้ก็บอกไม่มึงก็มีเหมือนกันแต่กูไม่จ่ายเรื่องมีอยู่แค่นี้